เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
พ่อหนม
เอ้าป้าศรีมาทำอะไรอ่ะ
จะมาขอบคุณ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน
อ๋อ อย่างนี้เป็นลูกค้าธนาคารออมสินก็เหมือนช่วยสังคม
นี่สังคมพูดนะ ขอบคุณน้องมากๆ ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม